สวัสดีครับพบกับช่องกบอ้วน ชาแนลนะครับกบอ้วนที่พาชมรถอีแตนนะครับ <coughs> โดยเอาโครงปิกอัพเก่ามาเฮ็ดนะครับไว้แต่แก้ไว้นะครับ เอาไปทำบรรทุกไว้นะครับ เป็นรถการเกษตรนะครับ เนี่ยครับ นี่แหละครับฝีมือครับฝีมือสร้างนะครับเป็นสามารถเอามาเฮ็ดรถการเกษตรได้ใช้เคียงคูโบต้านะครับ คันนี้ก็ ก็ คันนี้มีเครื่องนะครับ เพราะว่าเพิ่นต้องเอามาใส่เครื่องเองนะครับดัดแปลงนะครับนะครับ สามารถนั่งขับเลยครับเป็นรถการเกษตรนะครับ นะครับ เพิ่นก็เอาเครื่องรถปิกอัพรถปิกอัพเก่าๆนี่แหละครับรถปิกอัพเก่าๆนี่แหละครับที่บ่ได้ใช้แล้วนะครับเพิ่นก็แกะเอาเครื่องออกนะครับนะครับ แล้วก็เอาเกียร์ไว้เพียงท้ายไว้นะครับ เนี่ยครับ เอามาทำรถการเกษตรเจ๊แก้ไว้ได้หลายนะครับนะครับเอามาแก้ไว้แก้มันนะครับ ไปให้ไปให้ไปให้ไปหน้านะครับ แก้น้ำให้ไปหน้าได้สบายนะครับว่าเครื่องคูโบต้าใส่นี่ก็สิประหยัดน้ำมันนะครับเครื่องรถไถนะครับว่าไงเครื่องรถไถครับ สามารถใส่ได้แปดแรงเก้าแรงสิบแรงนะครับสิบเอ็ดแรงก็ใส่ได้นะครับ วันนี้เอาบรรทุกของตัวยังไปหน้าก็ ประหยัดน้ำมันนะครับนะครับไปแก้ไว้นะครับแก้ไว้ได้ดีเลยครับนะครับแก้ไว้กับว่าขาดนะครับสองตันครับ ครับแก้ไว้เขาล้านนะครับนะครับแก้มันแก้อย่างไรเบิดตัวอย่างนะครับนะครับ การดัดแปลงนะครับดัดแปลงสร้างบนฝีมือนะครับนะครับ สามารถเอารถปิกอัพเก่าๆมาทำการเกษตรได้นะครับ <laughs> จะได้ดีเลยแหละครับ <coughs> ครับชมน้ำไปน้ำกันเด้อครับว่าว่าตากแดดนะครับ แต่ว่ากระจกว่างว่าไปใส่นะครับนะครับ <laughs> เพื่อเอาออกแล้วครับนะครับมันก็จะเอาออกแกะแข้งแกะยังออกนะครับ เอากลับไปสร้างเป็น เศษเหล็กเป็นยังก็ได้นะครับเครื่องยนต์ครับ เพราะว่าถ้าใส่เครื่อง รถคูโบต้าหรือรถใส่เครื่องรถไถเข้าไปอะครับรถไถนาเดินตามเขาเนี่ยนะครับใส่เข้าไปก็ ครับคนเดียวใส่เข้าไปการใช้งานมันก็สิดีกว่ากันนะครับครับ เอามานี่ครับรถการเกษตรนะครับ นะครับ เพิ่นก็จะเอาเครื่องตั้งในนี้นะครับเฮ็ดแท่นเป็นหยังวางเครื่องกลางดีมันนะครับ นะครับ เดี๋ยวครับชมนะครับนะครับเปิดที่มีเพิ่นก็จะเอาเกียร์ไว้นะครับลูกเกียร์ไว้เอาเพียงท้ายหยังไว้เด้อครับ ครับแล้วตีของผมขอจบคลิปซ้ำนี้เด้อครับซ้ำนี้นะครับสวัสดีครับ